เรื่องเล่าแห่งศรัทธาและบารมีจากหลวงปู่ดู่ เรื่องที่จะนำมาเล่าดังต่อไปนี้ เป็นเรื่องของวิญญาณที่เข้ามาข้องเกี่ยวกับหลวงปู่ดู่ แม้เรื่องนี้จะไม่ใช่ประสบการณ์ขณะท่านเดินธุดงค์ แต่ก็เป็นเรื่องวิญญาณของบุคคลผู้หนึ่ง ซึ่งตายไปแล้ว ทว่ายังวนเวียนคาบเกี่ยวอยู่ระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ ด้วยอำนาจแห่งโมหะ คือยังหลงอยู่ในกิเลสตัณหา ไม่รู้ว่าตัวเองได้ตายไปแล้ว กล่าวคือ มีครอบครัวหนึ่ง อยู่ที่อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครอบครัวนี้อยู่กันมาด้วยความปกติสุข กระทั่งวันหนึ่ง ลูกสาวคนหนึ่งไปธุระนอกบ้าน พอกลับมาถึงบ้าน ก็ล้มฟุบลงไป เหมือนคนหมดสติกระทันหัน พ่อแม่ญาติพี่น้อง พากันตระหนกตกใจ รีบเข้าไปปฐมพยาบาลเป็นโกลาหล ครั้นลูกสาวฟื้นคืนสติกลับมีลักษณะท่าทางผิดแปลกไปจากเดิม ดุจคนละคน แววตาน่ากลัว เวลาเอ่ยปากพูดออกมา น้ำเสียงก็เปลี่ยนเป็นแหบห้าว ประหนึ่งเป็นเสียงผู้ชาย รวมทั้งถ้อยคำวาจาดุจเป็นผู้อื่น มีการเรียกเอาอาหารสด อาหารคาว มากินอย่างมูมมาม คล้ายกับอดอยากหิวโหยมาช้านาน พ่อแม่เห็นลูกสาวมีกิริยาอาการผันแปรไปอย่างกระทันหัน อีกทั้งยังพูดกันไม่รู้ความ เหมือนคนเสียสติ ก็รู้แน่ว่าคงมีวิญญาณร้ายมาเข้าสิง จึงออกไปตระเวนหาหมอผี ผู้มีวิชาอาคมขลัง มาขับไล่วิญญาณที่เข้าสิงให้ออกไป เมื่อหมอผีมาถึงบ้าน เริ่มทำพิธีไล่ผี ผีที่เข้ามาสิงลูกสาว ก็รีบถอยหนีออกไปง่ายๆ ทำให้พ่อแม่ญาติพี่น้อง โล่งอกโล่งใจ คิดว่าเหตุการณ์ร้ายคงยุติลงเพียงเท่านี้ ที่ไหนได้ อีกไม่กี่วันต่อมา วิญญาณร้ายหรือผีตนเดิมก็มาเข้าสิงลูกสาวอีกครั้ง คราวนี้ถึงกับประกาศว่ามันคือวิญญาณของชายคนหนึ่ง ซึ่งถูกยิงตายบริเวณหลังวัดใกล้ๆบ้าน เมื่อลูกสาวของเจ้าของบ้านรายนี้เดินผ่านไป มันก็เกิดความพอใจ รักใคร่ ต้องการได้ไปเป็นเมีย และตั้งใจจะเอาไปเป็นเมียให้ได้ คราวนี้ พ่อแม่ญาติพี่น้องของหญิงสาว ก็ยิ่งตื่นตระหนกตกใจ เพราะถ้าผีตายโหงที่มาเข้าสิง ถึงขั้นจะเอาลูกสาวไปเป็นเมียเช่นนี้ ก็เท่ากับวิญญาณร้าย มีเจตนาจะกระทำให้ถึงตายแน่ๆ ผู้เป็นพ่อแม่พยายามพูดจาอ้อนวอนกับวิญญาณผีตายโหงที่สิงร่างลูกสาว ให้ละเว้นเจตนาซึ่งเป็นทุจริตคิดร้าย แต่วิญญาณของผีตายโหงไม่สนใจใยดี ยังคงยืนกรานตามความประสงค์ของมันไม่เปลี่ยนแปลง พ่อแม่ของหญิงสาวก็ต้องเที่ยวตระเวนหาหมอผี ผู้มีอาคมขลังมาขับไล่วิญญาณร้ายให้ออกไปจากร่างของลูกสาวทั่วทุกทิศ แต่ไม่มีผู้ใดกระทำได้สำเร็จเด็ดขาดแม้แต่รายเดียว หมอผีบางรายที่มีวิชาอาคมยังไม่แก่กล้า วิญญาณผีตายโหงยิ่งไม่ยำเกรงแม้แต่น้อย จะเสกคาถาสาดน้ำมนต์เข้าใส่อย่างไร มันก็วางเฉย จนฝ่ายหมอผีต้องยอมพ่ายแพ้ไปเอง ถ้าหมอผีคนใดมีพลังวิชาอาคมเข้มขลัง วิญญาณร้ายก็จะรีบถอยออกไปจากร่างของหญิงสาว ทำทีคล้ายกับกลัวเกรงอำนาจเหลือหลาย แต่พอหายไปสักพัก มันก็จะย้อนกลับมาสิงใหม่ ที่น่าประหลาดก็คือ แม้หญิงสาวจะมีพระเครื่องรางของขลัง ด้ายสายสิญจน์ลงอาคมติดตัวเต็มคอเต็มแขน เพื่อคุ้มครองป้องกัน แต่วิญญาณผีร้ายก็ยังคงเข้าสิงจนได้ น่าเวทนาหญิงสาวเคราะห์ร้ายรายนี้ ที่วิญญาณผีตายโหงจับจ้องหมายปองชนิดไม่ยอมเลิกรา ทำให้เธอแทบจะเสียสติด้วยความหวาดกลัว เพราะไม่รู้ว่ามันจะมาเข้าสิงอีกเมื่อไหร่ เวลาที่ถูกผีสิง หญิงสาวจะมีอาการเหมือนคนหมดสติ ไม่รู้สึกตัวว่าได้กระทำอะไรลงไปบ้าง จนกระทั่งวิญญาณผีตายโหงออกไปเมื่อใด เมื่อนั้นสติสัมปชัญญะจึงจะกลับคืนมาเป็นปกติเหมือนเดิม เป็นเวลานานถึงสามปีเต็ม ที่หญิงสาวถูกวิญญาณผีร้ายเข้าสิงไม่ขาดระยะ สภาพของเธอผู้นี้ไม่ผิดกับคนตกเป็นทาสของผีตายโหง ซึ่งจะมารังควานเป็นพักๆ ชนิดไม่มีทางหลบหนีไปไหน เพราะไม่ว่าจะแอบซ่อนอยู่ที่ใด วิญญาณร้ายก็จะติดตามไปเข้าสิงจนได้ กระทั่งหญิงสาวหวาดผวา ไม่เป็นอันกินอันนอน ร่างกายผอมทรุดลงอย่างน่าใจหาย เหตุการณ์ดังกล่าวได้กดดันบีบคั้นครอบครัวนี้ ให้เผชิญกับความทุกข์ทรมานใจอย่างสาหัส ผู้เป็นพ่อโกรธแค้นวิญญาณผีตายโหง ที่ตามรังควานลูกสาวไม่ยอมเลิก ถึงกับระเบิดโทสะออกมา ขู่ว่าจะยิงผีให้ตายแหลกกระจายคามือ แทนที่วิญญาณที่มาเข้าสิงลูกสาวจะหวาดหวั่น มันกลับเยาะเย้ยท้าทายให้ยิงได้เลย เพราะถ้ายิงมันก็เท่ากับว่ายิงลูกสาวตัวเองด้วย การที่วิญญาณผีตายโหงมาเข้าสิงหญิงสาวอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลายาวนานเช่นนี้ โดยไม่มีอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ มาขัดขวางมันได้ อาจเป็นเพราะวิบากที่เธอผู้นี้กับวิญญาณของชายผู้ถูกยิงตาย มีกรรมพัวพันต่อกัน และถึงวาระจะต้องชดใช้ จึงไม่สามารถสกัดกั้นหรือหยุดยั้งทุกกรณี และหากไม่ได้รับการช่วยเหลือให้ผ่อนคลายหลุดพ้นจากวิบากนี้ ก็เชื่อแน่ว่าหญิงสาวคงถึงแก่ชีวิตอย่างแน่นอน หรือเหตุที่เกิดนี้อาจเนื่องจากวิญญาณผีตายโหง ถูกผู้อื่นยิงตายสิ้นชีวิต เพราะกรรมมาตัดรอนก่อนถึงอายุขัย วิญญาณจึงกลายเป็นผีเร่ร่อนไม่รู้จะไปทางไหน ประกอบกับจิตยังหลงมัวเมาอยู่ในตัณหา มีความอยากในกิเลส จนไม่อาจแยกผิดชอบชั่วดีได้ ไม่รู้ว่าตนกับหญิงสาวอยู่กันคนละภพภูมิ ครั้นมีความปรารถนาในหญิงสาวที่ตนพึงพอใจ จึงกระทำทุกวิถีทางจะครอบครองเป็นของตน แม้กระทั่งพยายามเบียดเบียนจะเอาชีวิตหญิงสาวให้ได้ แต่วาสนากรรมดีของหญิงสาวผู้นี้ยังมีอยู่ วิญญาณผีตายโหงจึงทำลายล้างชีวิตของเธอไม่ได้ กระทั่งมีคนรู้จักกับพ่อของหญิงสาวมาบอกว่า ควรไปขอความเมตตาจากหลวงปู่ดู่วัดสะแก เพราะท่านเป็นพระเถระที่มีจิตตานุภาพสูงมาก อาจจะช่วยขจัดปัดเป่าความทุกข์ทรมาน ผู้เป็นพ่อจึงตกลงใจเดินทางไปวัดสะแกทันที วันที่ผู้เป็นพ่อไปถึงวัดสะแก หลวงปู่ดู่กำลังพูดคุยกับศิษย์คนหนึ่งของท่าน พ่อหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายจึงเข้าไปกราบนมัสการท่าน หลวงปู่ก็ทักทายถามว่าอยู่ที่ไหน มีเรื่องอะไรถึงได้มาที่นี่ ชายผู้แบกทุกข์เรื่องลูกสาวก็เล่าเนื้อความถวายที่มีวิญญาณผีตายโหงตามรังควานลูกสาวให้ท่านฟังโดยละเอียด ลงท้ายด้วยการขอความเมตตาจากท่านให้ช่วยกรุณาเปลื้องทุกข์ให้ด้วยเถิด หลวงปู่ดู่นั่งรับฟังเงียบๆ เมื่อทราบจุดประสงค์ของผู้เป็นพ่อหญิงสาวที่ถูกผีสิง ท่านก็หันไปบอกลูกศิษย์ที่นั่งอยู่ใกล้ๆว่า แกช่วยเขาที เอาบุญ ศิษย์ผู้นี้เป็นผู้ปฏิบัติธรรม กระทำความเพียรทางจิตอยู่กับหลวงปู่มานานพอสมควร จนเป็นที่ไว้วางใจของหลวงปู่ ก็ประนมมือรับคำ พ่อหญิงสาวรีบนมัสการเรียนถามหลวงปู่ว่า จะให้นำลูกสาวมาที่วัดนี้หรือไม่ หลวงปู่จึงตอบสั้นๆว่า ไม่ต้อง จากนั้นหลวงปู่และศิษย์ของท่านก็นั่งหลับตาเจริญสมาธิสงบจิตพร้อมๆกัน ณ ที่ตรงนั้นไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหน หรือให้จัดเครื่องสักการะบัตรพลีมาประกอบพิธีอย่างใด แม้แต่ดอกไม้ธูปเทียนก็ไม่มีแม้แต่สิ่งเดียว พ่อของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายแอบคิดลังเลสงสัยว่า หลวงปู่ดู่จะช่วยลูกสาวให้พ้นจากอำนาจผีร้ายได้อย่างไร เพราะไม่เห็นมีพิธีกรรมอันเข้มขลัง ดังเช่นที่เคยเห็นพวกหมอผีทำกันเลย เวลาผ่านไปไม่ถึงอึดใจเสียด้วยซ้ำ หลวงปู่ดู่ก็พูดขึ้นเพื่อบอกกับศิษย์ของท่านว่า เรียกผีมารับบุญหลวงปู่ทวด รับบุญข้า ให้โมทนาซะ จะได้ไปดี เป็นผีก็ไปเอาเมียผี ไม่ใช่เอาเมียคน รับบุญไปจะได้เมียนางฟ้าเยอะแยะ ดูด้วยว่าผีรับแล้วหรือยัง ศิษย์ของท่านนั่งลงสงบนิ่งอยู่ในสมาธิ คงจะติดต่อกับหลวงปู่ดู่โดยจิต จากนั้นหลวงปู่ก็กล่าวขึ้นอีกว่า รับแล้วใช่ไหม ไปเกิดซะ เอาละหมดเรื่อง พ่อของหญิงสาวที่ถูกวิญญาณผีตายโหงเข้าสิงเป็นพักๆ นานถึงสามปี แม้จะเคารพหลวงปู่ดู่เพียงใด ก็ยังไม่วายลังเลสงสัยว่าบารมีของหลวงปู่จะช่วยลูกสาวให้พ้นจากอำนาจผีร้ายได้อย่างไร เพราะไม่เห็นท่านประกอบพิธีที่ช่วยให้เกิดความขลังอย่างใดเลย อีกทั้งลูกสาวก็อยู่ไกลถึงอำเภอนครหลวง ซึ่งท่านไม่รู้ว่าบ้านเรือนตั้งอยู่ที่ไหน กิริยาอาการที่วิญญาณผีตายโหงเข้าสิงลูกสาวเป็นอย่างไร และท่านไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกสาวคนไหนของตนถูกผีสิง เมื่อเป็นเช่นนี้ ผีตายโหงมันจะหวาดกลัวหลวงปู่ถึงกับยอมผละหนีไปจากลูกสาวง่ายๆเลยหรอ เมื่อหลวงปู่ดู่และศิษย์ถอดจิตจากสมาธิ ผ่อนคลายอริยบทแล้ว ศิษย์ของท่านก็บอกกับชายคนนั้นว่า ตอนนี้เขาไปเกิดแล้ว ผีเป็นเหตุ ลุงกลับบ้านไปลองดู ถ้าลูกสาวไม่เป็นอะไร แสดงว่าหาย ผู้เป็นพ่อของหญิงสาวเคราะห์ร้าย ก้มกราบหลวงปู่ดู่ด้วยความปิติยินดี แล้วนมัสการกราบลากลับไปบ้านของตนที่อำเภอนครหลวง เวลาผ่านไปเกือบเดือน ชายคนเดิมก็เดินทางมาที่วัดสะแกอีกครั้ง เข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ดู่ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส แล้วรายงานให้หลวงปู่ทราบว่า ลูกสาวหายดีแล้ว ตั้งแต่วันนั้นไม่มีอาการผีสิงอีกเลย เพราะหลวงปู่เมตตาไว้ บารมีธรรมของหลวงปู่ดู่ เรื่องวิญญาณผีตายโหงเข้าสิงหญิงสาว อยู่อำเภอนครหลวงที่นำมาเล่านี้ เป็นการแสดงให้เห็นถึงจิตตานุภาพอันเป็นอัศจรรย์ของผู้บำเพ็ญธรรมระดับสูง และบ่งชี้ให้รับรู้อีกประการหนึ่ง นั่นคือวิญญาณของผู้ที่ตายไปในลักษณะไม่ปกติ ตายเพราะมีกรรมมาตัดรอนก่อนถึงอายุขัยวันตายของตน ย่อมไปผุดไปเกิดในภพภูมิอื่นต่อไปไม่ได้ จึงต้องวนเวียนทุกข์ทรมานอยู่ในมิติของวิญญาณที่คาบเกี่ยวกับโลกมนุษย์ อีกทั้งยังมืดมัวด้วยกิเลสตัณหา หลงอยู่ในโมหะ ไม่ยอมรับรู้ความเป็นจริงว่าตนเองได้ตายไปแล้ว มีภพภูมิผิดแผกแตกต่างจากมนุษย์ ไม่สามารถสัมพันธ์ข้องเกี่ยวกับมนุษย์ได้ทุกกรณี เหตุนี้เมื่อมีกิเลสกับหญิงสาวที่ตนหมายปอง จึงได้ตามรังควานสร้างทุกข์ให้แก่ผู้อื่นเป็นเวลานานถึงสามปี หากไม่ใช่บารมีของหลวงปู่ดู่ที่แผ่เมตตาให้วิญญาณของผีตายโหง วิญญาณนี้คงจะไม่พ้นจากสภาวะที่จมอยู่ในห้วงกิเลสซึ่งรัดเอาไว้ ส่วนที่จะไปผุดไปเกิดในภพภูมิอื่นต่อไปไม่ได้ ก็คงเป็นตามยถากรรมของตน